พัดลมไฟเบอร์กลาสเป็นพัดลมที่ประสิทธิภาพสูงสำหรับทนกรดทนเคมี ในสภาวะอากาศที่มีกรด มีสารเคมีนะฮะตัวนี้ทำงานได้ดีมาก บางโรงอย่างโรงงานทำแผ่น CCL มีกรดซัลฟูริกนะฮะที่เป็นกัดเยอะๆเนี่ยเหล็กเดินเข้าไปในโรงงานนี่มันกัด ทั้งหมดเลยทำให้ว่าสายพานการผลิต สายพานลำเลียงเครื่องจักรเครื่องมือมันกัดหมด แต่ตัวนี้ทนได้ฮะคือ Fiberglass blower ผมให้ดูชิ้นส่วนของมันนะฮะส่วนตัวนี้คือส่วนของใบพัดตัวนี้นะครับแม้กระทั่งใช้ทำ blower ทำพัดลมเทอร์โบ ดูดกลิ่นดูดควันดูดกรดทำ wet scrubber ต่างๆ ในเรือก็ใช้ได้อย่างเรือดำน้ำเรือเดินสมุทรนะฮะที่มีกรดมีกัดทะเลเยอะๆเนี่ยเราสามารถใช้พวกนี้ได้เลยนะฮะตัวนี้ก็ใช้สำหรับของเรือดำน้ำนะฮะทางดรทวีศักดิ์เขาสั่งมานะครับด้านนี้ของกองทัพทางกองทัพเรือ ส่วนใบพัดตัวนี้เป็นใบเทอร์โบนะฮะเทอร์โบตัวนี้ใช้ใน งานปิโตรเคมีและโรงงานกัดแผ่น CCL ขนาดใหญ่นะฮะของต่างชาติที่มาลงทุนในประเทศไทย ก็เราดีไซน์ให้ เพราะว่าของที่นำเข้านั้นราคาสูงนะฮะแต่ในบ้านเราทำได้เร็วนะภายใน 2 อาทิตย์ก็ได้แล้วครับ แล้วก็ราคาก็ถูกนะฮะไม่ต้องไปนำเข้าแล้วครับ สามารถสั่งได้ แล้วก็ ทนด้วยประสิทธิภาพดีอะไหล่มีทุกชิ้นนะฮะสำหรับไฟเบอร์กลาสนะฮะสำหรับตัวใบพัดนะครับเราสังเกตมาดูใกล้ๆนะครับว่า ซี่ของมันนะครับ จะมีตัวไฟเบอร์กลาสในการเคลือบจะเป็นเส้นใยนะใยตัวนี้คือใยเป็นใยแก้วนะฮะ ใยแก้วนี้เกิดจากการเป่าแก้ว ด้วยความร้อนสูงให้เป็นเส้นนะฮะเป็นเส้น หลังจากนั้นก็ได้เส้นตัวนั้นมาก็มาทำเป็นวัสดุของไฟเบอร์กลาสนะฮะหล่อกับพวกเรซินน้ำยา ต้องดู ลักษณะของว่าเคมีชนิดอะไรกรดอะไร ให้ท่านแจ้งว่าในจุดที่ใช้งานเป็นเคมีอะไรกรดอะไรชนิดอะไร เพื่อจะได้เลือกน้ำยาชนิดของน้ำยาที่เหมาะสมในการทำตัวไฟเบอร์กลาสน้ำยาก็มีหลายเกรดนะครับ อย่างตัวใบพัดตัวนี้นะครับก็เป็นลักษณะของเทอร์โบ แล้วสังเกตว่าเนื้อของมันนะครับ นะฮะจะลื่นนะฮะแล้วก็ไม่เกาะ เราจะใช้น้ำกรดมาหยดก็ได้นะฮะหยดน้ำกรดลงไปมันก็จะไหลลื่นไปเลยมันไม่กัด อยู่ในสภาวะกรดหรือว่าพวกกรดซัลฟูริกอะไรมาเทแช่ได้เลย แช่กรดซัลฟูริกก็ไม่อะไรก็ไม่กัดนะอันนี้คือคุณสมบัติพิเศษของมัน อันนี้เฉพาะส่วนที่เป็นภายในนะฮะแล้วก็จะมีตัวเสื้อตัวโครงอีกต่างๆ ที่เป็นไฟเบอร์กลาสสำหรับงานที่มีปัญหาเรื่องกรดเรื่องเคมีสำหรับโรงงานไหนการผลิตลายการผลิตอะไรที่มีปัญหาเรื่องกรดเรื่องเคมีเยอะๆนะฮะ แจ้งมาได้เลยครับ ทีมงานเราเข้าไปแก้ปัญหาให้ท่านได้ทันทีครับสำหรับเรื่องกรดเรื่องเคมี เรื่องพัดลมงานดูดงานเป่าต่างๆ ที่ในโรงงานของท่านมีกรดมีเคมี ติดต่อมาได้ครับ ทีมงานเราบริการได้ครับ